พระปฐมคนกล่อมโลก ว้าย เจ้าแม่กวนอิมเลยเหรอ feel แบบมาประทานพรอะ โลดแดนเซอร์ โอ้ย
พระมหาโพธิสัตว์ผู้เปี่ยมล้นด้วยกรุณา มีนามว่าพระแม่กวนอิม หัตถ์ซ้ายทรงแจกันพันหยก น้ำทิพย์แห่งความเมตตา หัตถ์ขวาทรงกิ่งหลิว ช่วยพรมความชุ่มเย็นให้ทุกสรรพสิ่ง เมื่อใดที่โลกได้รับความโศกเศร้า โปรดจงตั้งจิต
ว้าย mood ดีจังเลยอ่ะ ดูมีความสุขตั้งแต่แบบเปิดเพลงมาเลยอย่างเงี้ย โลด
เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ
ดนตรีใหญ่มาก
ต้องแอบร้องไห้ หลัง เว ที
เก็บทุกเม็ด โอ้โหพอข่าวแล้วมาสาดตาไปหมดเลยเนาะ แล้วมีไดองไดอายท่าแดนเซอร์ มากล่อมสิ
กล่อมโลกเดียวได้ ให้หายวังเวง
เลิ
ชู เสียงเพลงไปบนโล
ศ เอ้ามีแดนเซอร์ผู้ชายมาคนนึง
กกลอน เพลงเอ๋ยจงแทรกซ้อนสู่พฤกษ์พงดงดอกกล่อมสิงคอนทั่
เลิศ เก็บจังหวะมาก
วขุนเขา แหวกม่านเมฆา สู่ฟ้า ภัย เทวะองค์ใด ทุกข์ใจเงียบเหงา เพลง นี้ จงช่วยบรรเทาให้ทุกท่านบางเบา อยู่เฝ้า วิมานชิม
แล้วเพลงเล่าทุกอย่างได้หมดจดมาก โลด
ทะเลแสน
แล้วคนแสดงเป็นเจ้าแม่กวนอิมดีมาก
เปลี่ยว มัจฉาท่องเที่ยว
หน้าแบบปริ่มสุขอะ
ไปทุกแห่งที่ ปากเพลงไม่เพราะ
เลิศ
แท
ชอบ
บสด
การเล่นท่านี้
นาที ชีวิตใต้ท้องวารี
เลิศ
จงโชคดี และปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้ สัก 3 นาที
หยุดไหม เออ
ฟังเสียงดนตรีนะเพลงยากไร เพลง ร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้
ร้องดีมาก เลิศยังไงลูกโป่งเหรอ เออ feel แบบพรสวรรค์ อุ้ยเราได้ไอเรายิ่งสีฟ้ามาแล้วแบบสวยเลยอ่ะ กล่อมโลกละเครื่องดนตรีมาละ
หยุดโลกเอาไว้ สัก3 นาที ฟังเสียงดนตรีนะเพลงยากไร เพลง ร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ
แดนเซอร์ดีอ่ะ
ต้องแอบร้องไห้
เลิศ
หลัง เวที
แล้วเลือกเพลงมาได้ match กับการเล่าเลยอ่ะ
ผู้ใดดำรงอยู่ในศีลธรรมเพศนั้นจะนำมาซึ่งความสุข
ว้ายมังกรเหรอ ว้าย ดี feel สะอาดสะอ้านร้องดีแดนเซอร์ดีเกลี้ยงเข้าใจง่าย
โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยจากจังหวัดนครปฐมค่ะ